ในสนามรบเนี่ยอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการเผชิญหน้ากับศัตรูใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วบางทีมันอาจจะเป็นการถูกโจมตีจากฝ่ายเดียวกันเองต่างหากล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดช็อกของเหตุการณ์ยิงพวกเดียวกันในทะเลแดงกัน สำหรับนักบินขับไล่ของกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยคำว่าขีปนาวุธกำลังพุ่งเข้ามา มันควรจะมาจากฝั่งศัตรูเท่านั้นถูกไหมครับ แต่ลองคิดดูสิครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน ถ้าคำเตือนนั้นดันมาจากฝ่ายเดียวกันเอง แล้วคำถามใหญ่ก็คือ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เรือรบอเมริกันเนี่ยนะ ยิงเครื่องบินรบของตัวเองตก ในตอนนี้เราจะมาแกะรอยรายงานการสอบสวนแบบละเอียดยิบเลยครับ เพื่อหาคำตอบว่าความผิดพลาดที่มันซ้อนกันไปมาเนี่ย มันนำไปสู่หายนะครั้งนี้ได้ยังไง เอาละครับ เราย้อนเวลากลับไปกันหน่อย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ กลางทะเลแดงที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดสุดๆ เลย ในปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับเรามีตัวละครหลักๆ อยู่ก็คือ กองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Harry S. Truman อันนี้เป็นพี่ใหญ่เลย แล้วก็มีฝูงบินขับไล่ เอฟ เอ สิบแปด เอฟ Super Hornets ประจำการอยู่บนนั้น ส่วนเรือที่เป็นต้นเรื่องของเราคือ ยู เอส เอส Gettysburg เป็นเรือลาดตระเวนที่มาคอยคุ้มกัน ภารกิจของพวกเขาก็คือคอยจับตาดูภัยคุกคามจากกองกำลังฮูตีในแถบนั้นครับ ทีนี้สำหรับลูกเรือ เอฟ เอ สิบแปด ลำหนึ่ง ภารกิจวันนั้นมันก็ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาธรรมดานะครับ ก็คือการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าภารกิจธรรมดาธรรมดาเนี่ยกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ แค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับ วินาทีแรกที่ขีปนาวุธถูกยิงออกจากเรือ ห้า วินาทีผ่านไป นักบินก็ยังชิวๆอยู่เลย คิดว่ายิงโดนศัตรู แต่แล้วในวินาทีที่ แปด ขีปนาวุธลูกนั้นมันกลับหักเลี้ยวแบบเป็นไปไม่ได้ แล้วพุ่งตรงมาที่เครื่องของเขา พอเจ้าหน้าที่อาวุธตะโกนยืนยันเท่านั้นแหละครับ อีก สี่ วินาทีต่อมา ทั้งคู่ก็ต้องตัดสินใจดีดตัวออกจากเครื่อง จากภารกิจธรรมดากลายเป็นการหนีตายในพริบตาเดียว และผลก็คือ เครื่อง Super Hornet ถูกสอยร่วงกลางอากาศเลยครับ แต่ยังโชคดีมาก ๆ ที่ลูกเรือทั้งสองนายดีดตัวออกมาทัน แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ ภาพเครื่องบินลำแรกที่ระเบิดแล้วร่วงลงทะเลเนี่ย มันเกิดขึ้นต่อหน้านักบิน เอฟ เอ สิบแปด อีกลำหนึ่งเลยครับ ที่กำลังเตรียมจะ landing อยู่พอดี เขาก็ได้แต่มองภาพนั้นด้วยความตกใจสุดขีด โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะเป็นเป้าหมายต่อไป คือมันบ้าไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่ออะไรจริง ๆ เรือ ยู เอส เอส Gettysburg ดันยิงขีปนาวุธ เอส เอ็ม สอง ลูกที่ สอง ตามออกมาอีก แล้วคราวนี้เป้าหมายที่มันล็อกไว้ก็คือ เครื่อง Super Hornet ลำที่ สอง เครื่องของฝ่ายเดียวกันเองนี่แหละครับ จังหวะนี้แหละครับที่ทักษะการบินระดับพระกาฬมันได้ทำงาน พอเจ้าหน้าที่อาวุธตะโกนเตือนปุ๊บ นักบินตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเดียวเลยครับ กระทืบคันเร่งเปิดสันดาปท้ายเต็มกำลัง เร่งเครื่องหนีสุดชีวิต แล้วก็ได้ผลครับ ขีปนาวุธไล่ไม่ทัน พลาดเป้าไปอย่างหวุดหวิด ก่อนที่เขาจะนำเครื่องกลับไปลงจอดได้อย่างปลอดภัย แน่นอนครับเรื่องใหญ่ขนาดนี้เครื่องบินรบโดนยิงตกเป็นลำหนึ่งอีกลำเกือบไม่รอด กองทัพเรือสหรัฐอยู่เฉยไม่ได้แน่ การสอบสวนครั้งใหญ่เริ่มขึ้นทันทีคำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง และผลการสอบสวนก็ไม่ได้ชี้ไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันชี้ไปที่สิ่งที่เรียกว่า ความล้มเหลวเชิงระบบ คือมันไม่ใช่ความผิดของคนคนเดียว หรืออุปกรณ์ชิ้นเดียว แต่มันเหมือนกับจิ๊กซอว์แห่งหายนะ ที่ชิ้นส่วนความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหลาย ๆ ชิ้น มันมาต่อกันได้พอดีเป๊ะ จนเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายกว่านั้นอีก ลองนึกถึงโดมิโนที่ล้มต่อๆกันเป็นทอดๆเลยครับ หายนะครั้งนี้มันเกิดจากปฏิกิริยาลูกโซ่ของความผิดพลาดใน สี่ ด้านหลักๆ เลยนะ ทั้งเรื่องการประสานงาน ปัญหาทางเทคนิค ความผิดพลาดในการบังคับบัญชา แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติที่ถูกละเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละตัวเลยครับว่าโดมิโนมันล้มมาได้ยังไง เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้รูโหว่ของระบบในแต่ละด้านเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงมาเกิดพร้อมกันได้พอดิบพอดีขนาดนี้ จุดแรกเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของรอยร้าวทั้งหมด คือการขาดการประสานงานกันอย่างรุนแรง ข้อมูลจากการสอบสวนนี่น่าตกใจมากครับ เขาพบว่าในช่วง สี่สิบห้า วันก่อนเกิดเรื่องเนี่ย เรือเกตติสเบิร์กใช้เวลาซ้อมร่วมกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มันหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าทีมเดียวกันแท้ๆ แต่แทบไม่เคยซ้อมรบด้วยกันเลย ความเข้าใจซึ่งกันและกันแทบจะเป็นศูนย์ครับ แล้วพอไม่เข้าใจกันไม่ประสานงานกัน มันก็เลยนำไปสู่ความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด นั่นคือความล้มเหลวในการบังคับบัญชา คือมันมีคำสั่งจากส่วนบัญชาการส่งมาแบบชัดๆเลยนะครับว่าหยุดยิง cease fire แต่ลูกเรือบนเรือเกตติสเบิร์กที่ตอนนั้นมั่นใจมากๆว่าเป้าหมายตรงหน้าคือโดรนศัตรู กลับไม่สนใจ แล้วก็ตัดสินใจยิงสวนคำสั่งนั้นไปเลย แล้วเหมือนโชคชะตาเล่นตลกนะครับ ในจังหวะที่มันวิกฤตที่สุด ดันมีปัญหาทางเทคนิคเข้ามาซ้ำเติมอีก คือตอนนั้นเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงจอดบนเรือเกตติสเบิร์กพอดี ตามขั้นตอนความปลอดภัย ก็เลยต้องลดกำลังส่งของเรดาร์ เอส พี วาย วัน ซึ่งเป็นตาเทพของเรือลง ผลก็คืออะไรครับ ตาเทพก็กลายเป็นตาสั้นไปเลย ประสิทธิภาพในการมองเห็นแล้วก็ระบุเป้าหมายลดลงฮวบฮาบ ในเวลาที่ต้องการมันมากที่สุด ยังครับยังไม่หมด นอกจากเรดาร์จะมีปัญหาแล้ว ระบบที่เขาออกแบบมาเพื่อป้องกันเหตุการณ์ยิงพวกเดียวกันโดยเฉพาะเลยนะ ที่เรียกว่า Link สิบหก ก็ดันมาเจ๊งในเวลาเดียวกันอีก ไอ้เจ้า Link สิบหก เนี่ยถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็เหมือนเป็นกรุ๊ปแชทของอาวุธต่างๆ ในสนามรบอะครับ ที่ทำให้เรือ เครื่องบิน ทหารคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็รู้ว่าใครเป็นพวกเรา ใครเป็นศัตรู แต่ปรากฏว่าไอ้ระบบ Link สิบหก ที่ควรจะป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่า เฮ้ เอฟ เอ สิบแปด ลำนี้พวกเรานะ มันกลับทำงานผิดพลาด ผลก็คือ ในจอเรดาร์ของเรือเกตติสเบิร์ก เครื่องบินรบฝ่ายเดียวกัน กลับกลายเป็นเป้าหมายนิรนามที่ไม่สามารถระบุฝ่ายได้ รอแค่การตัดสินใจว่าจะยิงหรือไม่ยิงเท่านั้นเอง พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นภาพใหญ่แบบนี้ มันชัดเลยใช่ไหมครับ การประสานงานที่หละหลวม การขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา เซ็นเซอร์เรดาร์ที่ถูกลดประสิทธิภาพ แล้วก็ระบบชี้เป้าฝ่ายเดียวกันที่ดันมาพังพอดี ความผิดพลาด สี่ อย่างที่ปกติมันไม่ควรจะเกิดขึ้นพร้อมกันได้ แต่มันก็เกิดขึ้น เรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อสร้างทางไปสู่หายนะ เรื่องนี้มันเลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้เลยนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทคโนโลยีที่เราไว้ใจ กับขั้นตอนปฏิบัติที่เรายึดถือ มันพังทลายลงในเวลาเดียวกัน มันเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดเลยครับว่าในปฏิบัติการทางทหารที่มันซับซ้อนมากๆในปัจจุบันเนี่ย ต่อให้เรามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าแค่ไหน แต่ถ้าทุกอย่างมันล้มเหลวพร้อมกัน มันก็สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งทีมที่ถูกฝึกมาอย่างดีที่สุด และสุดท้ายก็เหลือแค่สัญชาตญาณของมนุษย์ กับการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละครับ ที่จะเป็นด่านสุดท้ายในการป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมมันเลวร้ายไปกว่านี้